เส้นที่ข้อมือของเราทั้งสี่เส้นบอกได้ว่าชะตาชีวิตของเราเป็นอย่างไร ชะตาชีวิตเป็นอย่างไร เราเช็คเองได้เลย ชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไร บอกได้ด้วยสีเส้นที่ข้อมือ เราเช็คเองได้เลย เส้นลายมือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แต่ละคนจะมีไม่เหมือนกัน จึงเกิดเป็นศาสตร์ความเชื่อเกี่ยวกับการดูชะตาชีวิตอนาคตของเราผ่านเส้นฝ่ามือ ผ่านเส้นลายมือ แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน จึงบ่งบอกถึงภาพรวมของชีวิตได้ ก็คือเส้นที่ข้อมือของเรานั่นเอง วิธีการดูสีเส้นที่ข้อมือ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นที่ 1 เส้นหลักบ่งบอกถึงภาพรวมของชีวิตหากใครที่มีเส้นที่ข้อมือ เส้นนี้ลึกและเป็นเส้นตรงชัดเจน ไม่มีหยักนั่นเป็นสัญญาณที่ดี แปลว่ามีอายุยืนยาวและสุขภาพที่ดี แต่ถ้าหากเส้นที่หนึ่งนี้มีรอยแยกหรือขาดจากกัน นั่นอาจแปลว่าผู้นี้ต้องเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิต แต่ถ้ามีรอยแยกมากกว่าหนึ่งรอย หรือโค้งชี้ขึ้นไปทั้งฝ่ามือ บ่งบอกว่ามีปัญหาการเจริญพันธุ์ทั้งในเพศชายและเพศหญิงอาจมีบุตรยากหรือเป็นหมัน 2. เส้นที่2นี้จะบ่งบอกได้ถึงความสำเร็จในชีวิตและฐานะของเรา โดยถ้ามีเส้นตรงที่ชัดเจนก็บ่งบอกได้ว่ามีฐานะทางการเงินที่มั่นคง แต่ถ้าหากเส้นที่2นี้มีรอยแยกหรือบาง บ่งบอกได้ว่าช่วงชีวิตของเราช่วงชีวิตบางช่วงอาจต้องลำบาก แต่ถ้าสามารถเอาชนะได้ก็จะสบายในอนาคต แต่ถ้าหากรอยแตกมากกว่า2รอย หรือแยกห่างกัน บ่งบอกว่าอาจเคยมีฐานะการเงินที่ไม่ดี แต่จะกลับมามั่นคงได้ 3. เส้นที่ 3 อิทธิพล เส้นที่ 3 นี้ไม่จำเป็นต้องมีทุกคน แต่ถ้าหากมีก็จะบ่งบอกถึงสถานภาพทางสังคม โดยถ้าเป็นเส้นตรงชัดหมายถึงประสบความสำเร็จได้เป็นคนสำคัญ หรืออิทธิพลเป็นที่ยอมรับในหมู่เพื่อนฝูง โดยคนที่มีเส้นนี้มีโอกาสได้เป็นผู้นำครอบครัว หรือผู้นำทางศาสนา 4 เส้นที่ 4 เส้นพลัง เส้นพลังนี้น้อยคนที่จะมี ถ้าหากมีเส้นนี้แปลว่าจะมีอายุยืนยาว จะเป็นเส้นสนับสนุนเส้นที่ 3 บ่งบอกได้ว่าเป็นที่นิยมในวงสังคม หรือมีลูกหลานมากมาย เชื่อกันว่าเส้นแต่ละเส้นหมายถึงอายุ 30 ปี โดยถ้าหากมีทั้งหมดถึง 4 เส้น ก็แปลว่าจะมีอายุยาว จะมีอายุเป็น100 ปีเลยทีเดียว จะมีอายุยืนยาวถึง100 ปีเลยทีเดียว อย่างไรก็ดี นี่คือความเชื่อเกี่ยวกับเส้นชะตาชีวิตที่ข้อมือ และทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากอาศัยโชคชะตาแล้ว เราเองก็ต้องลงมือกระทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ด้วยความขยันเพียรพยายาม แล้วชีวิตก็จะสำเร็จได้แน่นอน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ